วันนี้นะคะแอดมีเรื่องมาให้ทุกคนตื่นเต้นกันเล็กน้อยให้หัวใจกระชุ่มกระชวยเล็กน้อยค่ะนักตบลูกยางสาวไทยชื่อดังจะไปโบยบินโลดแล่นในลีกยุโรปปีหน้าค่ะทุกคนทางเพจ Gossip Volley นะคะได้คาบข่าวจากวงในมาบอกนะคะว่ามีนักกีฬาชื่อดังมากๆของประเทศไทยนะคะนักตบวอลเลย์บอลของไทยเนี่ยแหละเพิ่งจะเซ็นสัญญากับทีมสโมสรหนึ่งในทวีปหนึ่งค่ะ ซึ่งคำใบ้ของทวีปนั้นคืออะไรคำใบ้ของทวีปนั้นนะคะที่แอดก็อยากให้ทุกคนทายมาเหมือนกันเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปให้จบแล้วค่อยทายกันนะคะคำใบ้ของทวีปนั้นคือทิศใต้ติดน้ำทิศเหนือติดน้ำเว้นทิศเดียวทิศตะวันออกติดเอเชียอีกคำใบ้หนึ่งนะคะคือยุควัยระเริงยุควัยระเริงคือยุคไหนคือใครคืออะไรยังไงคะและนักตบลูกยางสาวไทยชื่อดังคนนี้นะคะมีหลายประเทศที่ยื่นข้อเสนอมามากเลยไม่ว่าจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสโรมาเนียสเปนฮังการีทีมเอเชียทีมในอาเซียนต่างๆยื่นข้อเสนอมาให้เธอมากเธอใช้เวลาคิดนานมากเลยค่ะจนกว่าจะคิดตกและในที่สุดก็ได้เซ็นสัญญาตกลงกับสโมสรหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเมื่อไม่นานนี้และจะเริ่มการแข่งขันในสโมสรนี้ในปีหน้านะคะไม่นานนี้แล้วช่วงช่วงต้นปีเลยและคำใบ้คำใบ้หนึ่งนะคะในการเซ็นสัญญากับนักกีฬาชื่อดังนักตบวอลเลย์บอลชื่อดังของไทยเนี้ยสะเทือนไปถึงเกาหลีถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้ก็อาจจะไม่รู้เลยนะคะแต่แอดว่ามันใช่แล้วล่ะค่ะคนนี้แหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็รอเจ้าตัวออกมาประกาศดีกว่านะคะแล้วก็รอออกมาอย่างเป็นทางการวันนี้ก็เลยจะมาถามทุกคนเลยค่ะว่านักกีฬาชื่อดังนักตบลูกยางสาวไทยชื่อดังมากๆต้องบอกว่าดังมากๆของประเทศไทยที่ได้เซ็นสัญญาไปแล้วคือใครและจะไปทวีปไหนทวีปคำใบ้ก็คือทิศใต้ติดน้ำทิศเหนือติดน้ำเว้นทิศเดียวคือทิศตะวันออกติดเอเชียนี่แหละค่ะคำใบ้ของทวีปช่วงอายุของนักตบคนนี้ก็คือยุควัยระเริงนะคะอ่ะทุกคนทายมาเลยทวีปไหนคนไหนที่ยุควัยระเริงและสะเทือนไกลไปถึงเกาหลีนั่นคืออะไรอิตาลีฝรั่งเศสโรมาเนียสเปนฮังการีทีมเอเชียอาเซียนต่างๆที่แอดพูดมามีหนึ่งในนั้นแหละค่ะที่นักตบสาวไทยคนนี้ได้เซ็นสัญญาไปแล้วนักตบลูกยางสาวไทยชื่อดังมากๆคนนี้เท่าที่แอดพูดทุกคนก็อาจจะรู้แล้วนะคะดังมากจริงๆและทุกคนรอการกลับมาเล่นของเธอคนนี้ค่ะแอดพูดแค่นี้เลยไม่รู้จะใช้คลิปอะไรเลยค่ะในคลิปนี้เพราะว่า โอ้ยไม่รู้จะใช้คลิปอะไรเลยค่ะคลิปอาจจะไม่เกี่ยวกับการพูดเนื้อหาของคลิปในคลิปนี้นะคะต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าถ้าเอาคลิปมาก็รู้เลยค่ะยังพูดเสมอนะคะการที่นักตบลูกยางสาวไทยไม่ว่าใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นรุ่นเจ็ดเซียนรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นน้องที่กำลังจะมาถึงนะคะได้ไปลุยลีกโบยบินในต่างประเทศเป็นเรื่องที่ดีเสมอเลยค่ะเป็นเรื่องที่ดีอยู่ตลอดเลยนะคะเพราะว่านักตบลูกยางสาวไทยใครๆก็รู้นะคะว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศให้กับวงการวอลเลย์บอลมามากมายมหาศาลทั้งถ้าเจ็ดเซียนไปรุ่นเจ็ดเซียนไปนะคะก็ถือว่าทำให้คู่ต่อสู้เกรงเกงหวั่นหวั่น ไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะแต่ถ้ารุ่นปัจจุบันไปลีกโอ้โห นั่นก็จะยิ่งทำให้สดสดใหม่ๆความสดในตัวของเธอคู่ต่อสู้ก็ก็กลัวไม่แพ้กันเลยค่ะอ่ะใครฟังมาจนจบคลิปนะคะทายให้แอดหน่อยใครคือนักตบลูกยางสาวไทยที่ดังมากๆของไทย ใครคะที่กำลังจะไปลุยลีกยุโรปเลยนะ ที่สำคัญไปทวีปที่ทิศใต้ติดน้ำทิศเหนือติดน้ำเว้นทิศเดียวทิศตะวันออกติดเอเชียค่ะยุคของเธอคนนี้นะคะเรียกว่ายุควัยระเริงการเซ็นสัญญาของคนนี้นะคะสะเทือนไกลไปถึงเกาหลีโอ้โห อ่ะทายกันมาเลยค่ะขอจุกๆแล้วคุณจะได้รับชมความสามารถของเธอกันอีกครั้งไม่นานนี้ค่ะถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบนำเล่าให้ทุกคนทราบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศนะคะ